หันทางนู้นเลย
เมลิซ่า
มันติดธนาคารเขาอะ
ติดรถไบค์อ้าว
เฮ้ยมารถคันนี้เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ชัดนะเนส
เครื่องพี่มัน
ไม่เคยมัว
ไม่นั่นใช่ไหม
บอกเลยว่าทุกลูก ใช้งานได้ทุกลูก เพราะว่ามันแข็ง
ถือน้ำเหรอทุกคน
จะไปกินน้ำเลย
ต้มมันนั้นมาให้เนสด้วยอ่ะ ต้ม ไก่อ่ะ
ไข่ต้มไม่หรอ
เอา
ไม่เอานะ
เอาไปนะ
ไม่เอาไป อย่านะพวกเขาเยอะนะ
ไง
อย่ามาไฟนะ แรง นี่เลยโอ้
เฮ้ยเรื่องอะ
อ้าว ไหนจิโก้
เออว่าฉันพูดเลยอันนี้ไปบอกแล้ว
แดดด้วยถ้ามันนอนคืนสิ
ไม่ จะเคลื่อนไหวไง
ไปค่ะไปไหม
ไปไหม
เมื่อกี้ไม่ได้รออยู่นี่นะไปรอที่นู่นเลย ดูลงมาเห็นเขาพอดีไง ก็เห็นกันอยู่ตรงนี้ไงก็เลยจอด ไปไหน นี่เป็นไรเนี่ย
จะไปจอดนี่หรือเปล่า ไม่ต้องจอดนี่
นี่ไงรถ
ไปอยู่นี่ไง
ไป ไป สายแล้ว
เฮ้ยรอพี่บอลก่อนรอพี่บอลก่อน
รอพี่บอลก่อนรอพี่บอลก่อน
เด็กหมกรถ เฮ้ยอย่าชนนะ
ไปแล้วปะ
ไปเร็วไปเร็ว
เดี๋ยวน้ำให้ตรงนู้นก็ได้เกียดถือ
พี่บอลไป
<laughs>